สวัสดีค่ะเบญนิสสันค่ะ วันนี้นะคะเบญจะพามาชม Nissan Note MC นะคะ ว่าแต่ละรุ่นราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างในแต่ละรุ่นค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ในส่วนของราคานะคะ NissanNote MC รุ่นนี้ก็จะมี 3 รุ่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือรุ่น E V แล้วก็ VL นะคะ รุ่น E จะอยู่ที่ราคา 530,000 นะคะ แล้วก็รุ่น V อยู่ที่ 565,000 นะคะ แล้วก็รุ่น VL ตัวท็อปสุดนะคะ อยู่ที่ 595,000 ค่ะ ไปชมรถกันค่ะค่ะ รุ่นที่เบนพามาชมในวันนี้นะคะ เป็นรุ่น VL นะคะ ตัวท็อปสุดเลย สังเกตได้จากไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ก็ยังมีให้ในรุ่น VL เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นสีใหม่นะคะ สีส้ม มีเฉพาะในรุ่น V และ VL เท่านั้นนะคะ สิ่งที่แตกต่างไปชัดเจนเลยนะคะ ก็คือล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะได้ล้อแม็กสีดำ ตั้งแต่รุ่น V ไปจนถึงรุ่น VL นะคะ กระจกมองข้างสีดำแบบนี้นะคะ นอกจากกระจกมองข้างจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะคะ ในรุ่น V และ VL นะคะ ลูกค้าจะได้กระจกมองข้างพับอัตโนมัติเมื่อลูกค้ากดล็อกรถนะคะ ชมภายในกันนะคะ เบาะ ถ้าเป็นรุ่นเก่านะคะ V และ VL จะได้เป็นเบาะทูโทนนะคะ แต่ตั้งแต่รุ่น E จนถึงรุ่น VL นะคะ ในส่วนของตัวใหม่จะเป็นเบาะผ้าสีดำทั้งหมดเลย เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ในรุ่นตัวใหม่เนี่ยก็คือ เบาะพับ 40-60 นะคะ ในรุ่น V ปกติรุ่น V ตัวเก่าจะเป็นเบาะพับทั้งแผงนะคะ เขาเพิ่มให้ในส่วนของรุ่น V เป็นเบาะพับ 40-60 เหมือนตัว VL ตัวท็อปเลยนะคะ ด้านหลังก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิมนะคะ มีสปอยเลอร์ให้ในส่วนของตัว VL นะคะ แล้วก็ตัวมือเปิดประตูนะคะ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเป็นสีโครเมียม ตัวนี้นะคะเขาให้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ทุกรุ่นเลย สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ Note MC นะคะ ก็สามารถติดต่อหาเบนได้เลยนะคะ ทั้งช่องทางออนไลน์ แล้วก็ที่เบอร์โทร 0956429425 ด้วยนะคะ ยังไงเบนฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ พิมพ์ว่าเบญนิสสันก็หาเจอเลยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ